สามารถสนับสนุนนิยายเล่มต่อไปได้ที่วอลเล็ตด้านล่างนี้เลยนะครับ
พิธีเข้าเข้าเฝ้าได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่กำหนดการของผมกลับแน่นเอี๊ยดตอนนี้ผมกำลังเป็นคู่สนทนาให้กับแขกผู้มาเยือน ปัจจุบันคณะผู้แทนสันถสันถวไมตรีจากแต่ละประเทศเดินทางมาถึงประเทศของเราอย่างต่อเนื่อง ได้ยินมาว่ากลุ่มคนที่มาถึงแต่เนิ่นๆเข้ามาพำนักตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์ก่อน แขกผู้มาเยือนไม่ใช่แค่คนที่ผมส่งบัตรเชิญไปเท่านั้น กลุ่มพ่อค้าที่ได้คำร่ำลือก็มาเยือนเช่นกัน ทำให้ในเมืองมีผู้คนอุ่นหนาฝาคั่ง ดูท่ากลุ่มคนที่เคยมาตั้งเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว จะนำทางให้กลุ่มคนที่เพิ่งมาเยือนเป็นครั้งแรกด้วยความภาคภูมิใจ เหล่าผู้มีอำนาจและเชื้อพระวงศ์ของแต่ละประเทศ
เร็ว
ต่างก็สนอกสนใจสภาพบ้านเมืองต่างแดนที่ดูไม่คุ้นตา
ไอ้เหี้ยกูเห็นไม่ผิดอ่ะ
ดูเหมือนว่าแผนการที่จะทำให้ประเทศนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั้นจะไปได้สวย
เดี๋ยวจะไปเก็บดอกไม้มึงลบด่าน
เป็นไปตามความตั้งใจของเรา
ก่อนนะเนื้อมันจะตก
อย่างไรก็ตาม จำนวนขุนนางที่สามารถรับเข้าในเมืองนี้ก็คาดคะเนได้ได้ราวๆ สามพัน คน สำหรับคนทั่วไปก็มีสถานที่พักแรมได้ประมาณหนึ่งหมื่นคน
เก็บทิ้งเก็บเก็บแล้วมันทิ้งได้ทิ้งไว้ไอ้เหี้ยทำความสะอาด
ทว่าที่พักแรมสำหรับชนชั้นสูงนั้นกลับมีจำนวนน้อย
อืมเดี๋ยวเหยื่อไปหา
มีการบริหารและอาหาร มีการบริ ขอโทษนะครับ มีการบริการอาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลานอนอยู่ได้ไม่
และบริการอื่นๆ ต่างกับคนทั่วไปโดยสิ้นเชิง เนื่องจากมีการคาดการณ์เอาไว้แล้วว่าจะมีขุนนางเชื้อพระวงศ์มาใช้บริการ
แต่ปล่อยให้ความกลัวจริง
จึงคำนึงถึงด้านความปลอดภัยด้วยเช่นกัน ดังนั้นเลยรับประกันได้ว่าจะมีการจัดสรรพื้นที่ให้พวกเขาอย่างสะดวกสบายอย่างมาก ในครั้งนี้ เนื่องจากผมได้เชิญขุนนางเชื้อพระวงศ์มาแล้วจึงปฏิเสธที่จะรับแขกทั่วไป ไม่ว่าพวกเขาจะ
ปืนไร้ความสามารถมันไม่รู้หรอก
ทำให้เงินไหลเข้าประเทศสักเพียงใด แม้จะมีพวกพ่อค้าผู้มั่งคั่งเข้ามาด้วย แต่ผมก็กังวลอยู่ว่า
ได้เลย
พวกเขาจะไม่รู้สึก
ได้เลย
พอใจที่ให้บริการได้เต็มที่หรือเปล่า ทว่าไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องนั้นเลย Your Mind เป็นผู้จัดการเรื่องดังกล่าวให้ กระทั่งจัดการ เรื่องที่พักของเหล่าพ่อค้าให้ลงตัว เขาก็ทำออกมาได้โดยไร้ซึ่งข้อบกพร่อง สมกับเป็นโยไมคุงล่ะนะ
ถูก
<laughs>
นี่
ท่านริมุรุ เรื่องแค่นี้ไม่คณามือเลยครับ เนื่องจากท่าน
ห้าข้อ
ริกุรุโดแล้ว
ไม่ใช่ห้าข้อ
ผมก็ขอขอบคุณทุกคนในเมืองนี้ที่กรุณาทำงานด้วยความละเอียด
ทำ
ถี่ถ้วนอย่างสม่ำเสมอครับ โยไมช่างเป็น
วันไหน
ชายที่พึ่งพาได้จริงๆ
ไม่
พวกริกุรุโด ริกุรุ และทุกคนที่ทำงานอยู่ใน
อืม
หน่วยของพวกเขา
อาจารย์ส่งนะ
ต่างก็มีความพยายาม ไม่จำเป็นต้องบอกก็รู้เลยว่านี่เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การสรรเสริญ ทว่า
อืม
การรับรองแขกที่ทำให้ ไม่ถูกร้องเรียนนั้นคงจะเป็นฝีมือของโยไมต่างหาก
ไม่
ความพยายามของทุกคนและฝีมือของโยไม เมื่อรวมสิ่งเหล่านั้นเข้าด้วยกัน
ให้อาจารย์ส่งไลน์
ก็นับเป็นการเริ่มต้นที่ทำให้รู้สึก ว่าจะเกิดเรื่องดีๆขึ้นมา
เข้าไป
ก็ได้
ที่อาจารย์ส่งเมื่อกี้ก็คือไม่คุยกับ
ขอให้คงสภาพการทำงานแบบนี้ต่อไปด้วยนะ ไว้ใจผมได้เลยครับ ผมมอบ หมายให้โยไมจัดการส่วนที่เหลือ ส่วนผมก็ตัดสินใจที่จะทุ่มเทกับการรับรองแขกคนสำคัญ สถานที่ห้องประชุม ชิออนและชูนะกำลังยุ่งกับการเตรียมการหลายๆอย่าง
อันนี้เขาเพิ่งส่งวันนี้
ไม่ใช่วันนี้เขาส่งแล้ว
ถ้าจะจัดเตรียมอาหารให้ผู้คนจำนวนมาก
วันนี้ส่งนี้
การเตรียมการล่วงหน้า
วันนี้เป็นที่เขียนให้ดูไม่ใช่เหรอ
ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่วันนี้ไม่เขียนเป็นเจอแค่นี้
พวกกาบิลและ คุ
ก็ส่งไปแล้ว
โรเบก็วุ่นวายยกใหญ่ อยู่กับการตรวจสอบของ
ส่งหายแล้วผมไม่กี่ไม่กี่วันก็แล้วแต่คุณทำ
รายการจัดแสดงเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกัน
ไม่ส่ง
เนื่องจากในครั้งนี้อีกฝ่ายไม่ใช่อสูร
อ่าแล้วส่งไลน์มาเดี๋ยวเคลียร์
จึงไม่จำเป็นต้องแสดงความน่าเกรงขามถึงขั้นนั้น หัวหน้าทุกคนก็เลยไม่จำเป็นต้องออกไปรับแขก
ไม่ได้เซ็นกับตั้งแล้วเมื่อคืนมีตารางให้ตรวจเฉลยไปเมื่อกี้
เมื่อทับเทียม เมื่อเทียบพิธีเข้าเฝ้า
ดูอยู่
ที่จัดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้แล้ว ก็ถือว่า เคร่งครัด ลดน้อยลงอย่างมาก เนื่องจากไม่มีความสัมพันธ์แบบ ผู้เหนือกว่าและผู้ต่ำกว่า
เน้น
แน่นอนว่าผมจะออกไปต้อนรับแขก
สั่งเยอะจังวะ
ในร่างมนุษย์
นี่แต่พื้นฐานต้องทำวันนี้
โดยมีจุดประสงค์คือการแสดงให้เห็นถึง สินทรัพย์และอำนาจของผมด้วยการแต่งกาย
อาจารย์ทำอะไร
พูดตรงๆนะ
ผมอยากบ้าง ทำงานทำการ
ยุ่งยากชะมัด
ใครเหรอ
เออ
อยู่ใน
ใครนะ
ร่างสไลม์นั้นดีกว่า
แย่แล้ว
เพราะมันสบาย
ทำไมต้องทำตู้ใส่ของ
แต่ทำให้เข้าใจแล้วว่ามีแต่สถานการณ์นี้เท่านั้นที่มันช่วยไม่ได้ พวกผมกับขุนนางเชื้อพระวงศ์ผู้มาจากนานาประเทศฝั่งตะวันตก
รู้ นี่อยู่ไหนอะ
ทักทายกันแบบไม่มีพิษไม่มีภัย ในหมู่พวกเขามีกษัตริย์
พอดีเนาะ
เบอร์มุนด้วย เขาทำตัวเป็นคุณลุงที่มีปฏิสัมพันธ์อันดีกับ ผู้คนเช่นเคย ให้ความรู้สึกคล้ายกับเป็น ภาพประกอบในนิทานเด็กเลยนะ ข้างๆกษัตริย์องค์นั้นมีพระราชินีผู้งดงามที่ยังดูอ่อนเยาว์ ถึงผมจะไม่รู้สึกไม่รู้อายุจริงๆแต่ได้ยินมาว่าแต่งงานกับกษัตริย์
มันดักอยู่บนบ้านฟ้า บ้านเดียวอะ
มามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ถ้ามองแวบเดียวก็จะเห็นว่าพวกเขาเป็น
ก็คือคิว
ไม่มา
คู่รักที่ไม่เข้ากัน แต่ที่จริงแล้วพวกเขาคือคู่สร้าง คู่สม ที่มีความสนิทชิดเชื้อกับประชาชนของเบอร์มุน ขออภัยที่มาแสดงความขอบคุณช้านะครับ
โอ้
การที่ท่านเกลี้ยกล่อม มาควิส
จบงานที่อาจารย์ทำ
มิลเลอร์
คือวิชาอะไรอ่ะ
กับเคานต์
ที่
เฮลแมน
อาจารย์ทำไปคืออะไรอ่ะ
และทำให้สภา
ส่งแต่ว่าแกไม่ได้ส่ง
กับศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิพจิมสั่นคลอนนั้น
ตามหัวข้อ เอามาได้ไงมันมีหลายงานก็เขียนก่อนเลยไม่ได้
นับเป็นพระคุณอย่างสูงครับ เพราะคนนี้ให้ความยินยอม
เข้าใจไหม
ฟิลจึงสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ
ตรงนี้มีสองงานนะตรง
การที่ยุทธวิธีของผมประสบความสำเร็จนั้น ยังเป็นเพราะว่าคนนี้ช่วยรักษาสัญญาอีกด้วย
จบแล้วเหลือสามงานเลย
เนื่องจากเขาช่วยเผยแพร่ข้อมูลให้ทางเรา พอดี ชื่อเสียงของผมจึง ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เมื่อพิจารณา
ไหน
จากเรื่องพ่อค้าที่มาเยี่ยมเยียนประเทศของเรามีจำนวน
สาม งานใหม่
เพิ่มมากขึ้นแล้ว
เขากำลังทำ
จะสังเกตได้ว่าอาณาจักรเบอร์มุน มีอิทธิพลอย่างมาก
นี่
พอผมแสดงความรู้สึกขอบคุณออกไปกษัตริย์เบอร์มุนก็ยิ้มแย้มและโบกมือ
อืม มัน
ไหน
ด้วยความยินดีครับ
เพิ่มอยู่ไหน
ท่านริมุรุ
เจ้าบุญเมื่อกัน
ตราบใดที่ข้ายังรักษา
ใหม่
สนธิสัญญาของประเทศของท่านอยู่
ไอเนี่ยเหรอ คำถามสองข้อบวกกับอะไร
ท่านก็ไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอกครับ นอกจากนี้ท่านคงได้ยินมาจากฟิลแล้วใช่ไหม
เนี่ย
ว่าข้าวางเดิมพันไว้ที่ท่านแล้ว กระทั่งชะตาของ
เนี่ย
ชะตากรรมของประเทศเราด้วย ข้าก็ฝากไว้ กับประเทศของท่านนะครับ
แล้วมันจะ
แน่นอนว่ามันมีเหตุ
ห้าข้อ
มันมีเหตุผลประโยชน์อยู่ในนั้นด้วย
ที่เราเคยทำ
จึงไม่มีเหตุผลที่
มันไม่
ข้าควรรับคำขอบคุณเลยครับ
แกส่งแล้ว
เป็นผู้ชายที่ประมาทไม่ได้
เออ
ส่งแล้ว
เลยทีเดียว
งานแล้วดู
แม้จะเผยรอยยิ้มดู มีอั
อืม
ธยาศัยดีก็ตาม
มีกี่ข้อมีห้าข้อ
นั่นล่ะกษัตริย์แห่งเบอร์มุน
ตรงนี้
กษัตริย์เบอร์มุน
อ๋อ
ต้องห้า
พูดอย่างชัดเจนว่า เขาช่วยเหลือพวกผมเพราะเรื่องผลประโยชน์ ดังนั้นเขาจึงเอ่ยปาก ด้วยรอยยิ้มว่า
อ๋ออันนี้ด้วยแล้วก็เพิ่มอันนั้นด้วย
ไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอก ถึงกระนั้นผมก็ดีใจที่ท่านไว้เนื้อเชื่อใจพวกเรานะครับ
ใช่ปะ
การแสดงความรู้สึก
เพิ่มอันนั้นด้วย
แล้วแล้วอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ถามว่า
ขอบคุณเป็นเรื่องสำคัญ ผมไม่ได้ตั้งใจพูดเซ้าซี้อย่างไรก็
อันนี้ใช่ไหม
ก็ตามผมกล่าวขอบคุณไว้ก่อน
แล้วก็เอางานที่ สร้างของเพิ่ม
กษัตริย์เบอร์มุนกลับกล่าวต่อการขอบคุณของผมว่าช่างน่าสงสัยเสียจริง
ข้อ ข้อเสืออีก
ท่านเป็นจอมมารหรือเปล่าแล้วหลุดยิ้มออกมา
เออก็คือต้องเพิ่มอันสร้างเข้าไปด้วยสร้าง
ยิ้มแห้งออกมา
งานงานนั้นด้วย
จากนั้นกษัตริย์เบอร์มุนก็เปลี่ยนสีหน้า เขามองตามผม
เนี่ยเนี่ย
จากด้านหน้าแล้วพูดขึ้นว่า
ไม่เอา
เรามาทำดีนี่ไง
พักนี้ดูเหมือนว่า
ทำ
คาซัสซึ่งสังกัดในประเทศของเราจะสร้างความเดือดร้อนให้
เนี่ย
ให้สินะครับ การที่ประชาชนของท่านริมุรุได้รับการช่วยเหลือนั้นนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ
เออเล่นเลยพอแล้วกูปั่นงานก่อนงานเยอะมาก
หมายถึงคดีของไวท์เคานต์คาซัสสินะ
แบตหมดแล้วด้วยเหี้ย
ห้องสาม
ผมคิดว่าคนที่รับมือ
ว่ามันแหลก
ห้องสามก็ไม่ต้องเรียนวิทย์หรอก
กับความเดือดร้อนเป็นส่วนใหญ่คือยัวไม
ไม่ยุ่งกับใคร เรียนเดียวกับสุดา
เออดีไม่เรียน
แล้วการเคลื่อนไหวในมหาพงไพรแห่งจูราอย่างลับๆของ
เยอะแล้ว
ออทรอส ก็น่าจะเป็นเรื่องราว ก่อนที่ผมจะเข้ารับตำแหน่งจอมมารด้วย แต่กระนั้นมันก็เป็นความผิดพลาดของอาณาจักรเบอร์มุน
เช
ไม่ผิดแน่ ใช่ไหมนะ แม้จะเป็นเช่นนั้นก็ยังสรุปได้ว่าไวท์เคานต์คาซัสมีความผิด
เออ
เขาเป็นแค่พวกปลายแถวที่โดนหลอกเท่านั้น แม้จะมี นิสัยเลวทรามต่ำช้าที่สุดก็ตามแต่ตัวคาซักเองก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
เนี่ยกูเรียนออนไลน์ทั้งปีเนี่ย
ถึงกระนั้นอาชญากรรมก็ยังเป็นอาชญากรรมอยู่วันยังค่ำ ทั้งนี้ดูท่าคาซัก จะเปล่งวาจา อย่างยโส ว่าไม่ว่าจะปฏิบัติต่อพวกอสูรชั้นต่ำอย่างไร ตัวข้าผู้เป็นขุนนางก็ไม่มีทางถูก
ร้อยแปดนี่สบายเลย
พิพากษาหรอก อีกด้วย ถ้าเป็นการตัดสินให้พ้นผิดก็คงจะเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวเกินไปแฮะ ทางเราเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาเรื่องหรอกครับ
แกจะไปทำก็ดีแหละเพราะว่านั้นเขาเขียนดีกว่า
เนื่องจากปัญหาได้คลี่คลายอย่างปลอดภัยแล้ว
ทำเป็นตารางไม่เป็นก็ลืมเลย
นับว่าช่วยได้มากเลยครับ แล้วท่านจะจัดการกับไวท์เคานต์คาซักอย่างไรหรือครับ เนื่องจากคาซักเป็นขุนนางแห่งเบอร์มุน จึงไม่มี จึงไม่มีทางพิพากษา
แม่ชวนอันเนี้ยหาคำตอบให้หน่อยดิ
ด้วยกฎของประเทศเราได้ ทว่าหากตัดสิน ให้ไม่มีความผิด อะไรทั้งนั้นก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้ ผมไม่อยากจะทำให้ เป็นปัญหาหรอกครับ แต่เรื่องนั้นก็ขึ้นอยู่กับการจัดการของกษัตริย์เบอร์มุน จากนั้นกษัตริย์เบอร์มุนก็ให้คำตอบด้วยน้ำเสียงที่ละทิ้งความปราณีไปแล้วโดยสิ้นเชิง ประหนึ่งเข้าใจประเด็นดังกล่าวเป็นอย่างดี คาซักไม่ได้ไม่ได้มีบรรดาศักดิ์
ไอ้สองคนนี้เขาก็ชอบแล้วจะอยู่หน่อย
เป็นไวท์เคานต์อีกแล้วนะครับ
แต่ชอบอีชอบไอ้แป๊กมากกว่า
การ การร่วมมือกับองค์กรอาชญากรรมระหว่างประเทศนั้น นับว่าเป็นการละเว้นหน้าที่ของขุนนาง จึงไม่มีทางที่คนแบบนั้น
มันเอาเพลงไหนเพลงกระโดงใช่ปะ
จะได้รับการ ขนานนามว่าเป็นขุนนางแห่งเบอร์มุนของเราครับ เนื่องจากการถอดยศและการยึดทรัพย์สินแล้ว ยังลงโทษ เขาโดยการเนรเทศออกนอกประเทศด้วย อันที่จริงทางเราได้ปิดฉากคดีนี้ด้วยการตัดหางตระกูลของไวท์เคานต์ คาซัสแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาแฮะ แม้จะคิดว่ามันเป็นเรื่อง โทษที่หนักเกินไปก็ตาม แต่การค้าทาสเป็นการก่ออาชญากรรมระหว่างประเทศ หากลดโทษให้เบาลงไม่รอบคอบละก็ อาณาจักรเบอร์มุนจะโดนดูถูกเสียเอง พอคิดแบบนี้แล้ว จะว่าเป็นโทษหนักก็ยังไงยังไงอยู่ เพราะมันอาจจะเป็นคำตัดสินที่ถือว่าปรานีแล้วก็ได้ สำหรับคาซัสผู้ใช้ชีวิตแบบขุนนางมาโดยตลอด การใช้ชีวิตแบบคนอื่นก็คงเป็นเรื่องยาก ผมคิดว่าเมื่อเขาโดนขับไล่ออกจากประเทศแม่ที่ตนคุ้นเคย โดยไร้ซึ่งยศถาบรรดาศักดิ์และทรัพย์สินแล้ว การใช้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าคงจะลำบากอย่างถึงที่สุดเช่นกัน เพียงแต่เพียงกระนั้น ขอแค่มีชีวิตต่อไป ก็อาจจะค้นพบด้านใหม่ๆของตัวเองก็ได้ยังไงล่ะ เพราะการลงโทษก็เหมาะสมกับความผิดแล้ว ผมเลยไม่คัดค้าน เข้าใจแล้วครับ ผมก็คิดว่ายอมรับคำตัดสินนั้นครับ พอได้ยินอย่างนั้นแล้วข้าก็โล่งอกไปเลยครับ ถ้าเช่นนั้นทั้งสองประเทศก็จะดำรงไว้ซึ่งสนธิสัญญาเหมือนที่ผ่านมาจะได้หรือเปล่านะ ทางเราต่างหากที่ต้องขอบคุณ นับแต่นี้ไปขอฝากเนื้อฝากตัวเช่นกันครับ ผมกับกษัตริย์เบอร์มุนจับมือกันอย่างแน่นแฟ้น เท่านี้ก็ปิดฉากไปหนึ่งคดีแล้ว และแล้วก็ถึงคราวเข้าสู่ประเด็นหลัก กษัตริย์เบอร์มุนมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เข้ามาถาขึ้นโต้งๆ ราวกับจะเข้าปะทะตรงๆ แล้วท่านริมูรุ ข้าได้ฟังเรื่องราวมาจากฟิลแล้วนะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามท่านริมูรุกำลังวางโครงการที่ใหญ่โตอยู่ใช่ไหม ท่าทางเขาจะอยากถามรายละเอียดเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ในอนาคตที่ผมเคยบอกฟิลไปให้มากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว นั้นไม่ใช่เรื่องที่จะยุติลงได้แค่ในประเทศของเราและท่านเท่านั้น ผมเองก็จะรวบรวมตัวแทนของประเทศที่เกี่ยวข้องและต้องการปรึกษาหารือกันอย่างเป็นทางการครับ ผมตั้งใจว่าทางเราจะเป็นฝ่ายออกไปอธิบายรายละเอียดเองครับ โฮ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  อย่าพูดอะไรเคร่งเครียดไปเลย ข้าได้ฟังคำอธิบายคร่าวๆมาจากจากฟิลแล้ว ประเด็นคือสถานการณ์ของสถานภาพของประเทศเราก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสินะ ถ้าจะเป็น ถ้าจะปล่อยให้เหล่าพลเรือนรับผิดชอบก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแค่เล็กน้อย การประชุมอย่างเป็นทางการมีกำหนดที่จะจัดขึ้นในอนาคต ดังนั้นในตอนนี้ผมเลยอธิบายโครงการของผมคร่าวๆ ว่าผมต้องการให้อาณาจักรเบอร์มุนเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้า ทั้งๆที่เป็นเช่นนั้นอย่างนี้นี่เอง เยี่ยมจริงๆ ฝ่าบาท ไม่ว่าจะต้องเผชิญอุปสรรคขนาดไหนก็ต้องทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงให้ได้นะคะ สิ่งที่เป็นแค่คำอธิบายคร่าวๆ แต่แต่แววตาของกษัตริย์แห่งเบอร์มุนกลับเปลี่ยนไป ดวงตาคู่นั้นลุกโชนไปด้วยความทะเยอทะยาน เผยให้เห็นนิสัยที่แท้จริง และราชินีที่ไม่พูดจามาถึงตอนนี้ ก็ไม่อาจเก็บซ่อนความตื่นเต้นที่มีต่อโครงการของผมเอาไว้ได้ เช่นเดียวกับตัวกษัตริย์เอง ดูเหมือนว่าสมองของคนคนนี้ก็คิดได้อย่างค่อนข้างรวดเร็วเช่นกัน แค่ได้ฟังเรื่องที่ผมพูด เธอก็ทำความเข้าใจได้ว่าหลังจากนี้กำไรจะงอกเงยขึ้นสักเพียงใดอย่างแม่นยำเลยทีเดียวเชียว ดูท่าว่าบุคคลที่ประมาทไม่ได้คงจะไม่ใช่กษัตริย์เบอร์มุนเท่านั้น กษัตริย์ผู้มีนิสัยนักเสี่ยงโชคที่ตัดสินใจเร็วและลงมือทำทันทีกับราชินีผู้หลักแหลมและสุขุมเยือกเย็น การประการประกบคู่ของทั้งสองคนนี้ทำให้อาณาจักรเบอร์มุนรักษาอำนาจได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่เป็นประเทศเล็ก ทุกอย่างจะดำเนินการหลังจากงานเทศกาลเปิดประเทศที่จะเริ่มขึ้นในอีกสามวันให้หลังเสร็จสิ้นอย่างปลอดภัยนะครับ โฮ่โฮ่ คงจะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกครับ ทั้งๆที่เทศกาลยังไม่ได้เริ่มแท้ๆ แต่กลับมีคนคับคั่งเช่นนี้ ดูเหมือนว่าขุนนางของแต่ละประเทศก็จะเข้ามาเยือนแผ่นดินนี้จะมีจำนวนเพิ่มเพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ นั่นสินะคะ แต่ว่าตามที่ฝ่าบาทริมุรุได้กล่าวไว้ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่พวกเราจะต้องรีบร้อนค่ะ แน่นอนว่าโครงการนี้จำเป็นต้องดำเนินการไปพร้อมๆกับประเทศอื่นๆ ก่อนที่จะถึงตอนนั้น พวกเราจะเตรียมความพร้อมโดยการทำให้เป็นที่แน่ชัดว่าคนในประเทศรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ อืม ตามที่ราชินีกล่าวเลย ข้ารู้สึกเพลิดเพลินที่ได้ฟังเรื่องราวดีๆจากท่านริมูรุนะครับ ถ้าเช่นนั้นพวกข้าขอตัวก่อน ขออวยพรให้งานเปิดประเทศเทมเพสต์ประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งสองคนกล่าวเช่นนั้นแล้วลุกขึ้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่มีเจตนาที่จะใช้วิธีพูดแบบขุนนางเป็นเวลานานๆ และทำให้ทางเราเสียเวลาไปเปล่าๆ ในตอนนี้พวกเขาได้ฟังเรื่องที่ต้องการฟังเรียบร้อย แสดงว่าคงจะหมดธุระกับผมแล้ว ช่างเป็นกลุ่มคนที่เข้าใจง่ายและชวนให้รู้สึกดีจริงๆ ถ้าเช่นนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ก็ขอให้เพลิดเพลินกับประเทศของเรานะครับ แน่นอนครับ แน่นอนค่ะ จะตั้งตารอคอยนะคะ เมื่อพูดทิ้งท้ายเช่นนั้นแล้วทั้งสองคนก็จากไป ก็ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ คือผมจะเปลี่ยนแผนฮะ เป็นลงเล่มแปดก่อน เพราะว่าผมมาลงเล่มเก้า เพราะว่าผมเพิ่งได้เล่มแปดมานะครับ